สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาทำ food squishy tag นะคะ ก็เป็น squishy tag ที่เราคิดขึ้นเองอีกแล้ว วันนี้ลงคลิป2คลิปเลย ก็ <coughs> food squishy tag มันจะไม่ใช่เป็นข้อนะคะ จะเป็นแบบว่า squishy ขนมปัง2ชิ้น เอ้ย squishy ขนมปัง3ชิ้น squishy ขนมหวาน2ชิ้น แล้วก็ squishy ผลไม้2ชิ้นนะคะ ก็ squishy ขนมปังชิ้นแรกก็จะเป็น soft loaf bread นะคะ เป็นสีเข้ม slow มาก แล้วก็ชิ้นที่2ก็จะเป็นItalian bread นะคะ slow มาก แล้วก็ชิ้นต่อไปจะเป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ ก็มันจะเป็นขนมปังข้างหลังนะ ก็เลยเลือกมา แล้วก็สกุชี่ขนมหวานนะคะ เราขอเลือกเป็นตัวนี้ แล้วก็อีกชิ้นก็จะเป็นโดนัทนะคะ แล้วก็สกุชี่ผลไม้2ชิ้นนะคะ ก็ชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้นะพีชแล้วก็พีชอีกอันนึงแต่เป็นรุ่นใหม่นะก็คลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้เราท้าต่อใครไปดูใน description box ข้างล่างนะ ก็บ๊ายบาย